เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอเชิญเชิญทุกท่านหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห้งเหือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาดไทย
ธกสนะครับบริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับนะ
ครั้งที่12ค่ะ
วันนี้ก็จะมาบริจาคโลหิตด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับนะ35แล้วนะครับผู้ใหญ่คนขยันนะครับเจ้าของสวนเบญจมาศสวยที่สุดในอำเภอสูงเนินในจังหวัดนครราชสีมาครับ
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอเชิญเชิญทุกท่านหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ
สวนผู้ใหญ่ชื่อสวนอะไรนะ
เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห่งเหือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาดไท
บ้านบุตรโหนนี่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจไหม วิสาหกิจเนาะ ผู้ใหญ่บ้านบุตรโหนนะครับคุณชวฤทธิ์ศรีคิ้วนะครับก็มาร่วมบริจาคโลหิตกับ
ย ภาคกลางใต้เหนืออีสานภาคกลางใต้เหนืออีสานและไม่เคยทิ้งกันละใช่ไหมใช่ไหม
อำเภอสูงเนินนะครับมีท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับ ในอำเภอสูงเนินก็ให้การต้อนรับ
ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไร ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไรบริจาคกันได้ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งปวงเลือดสีเดียว
วันนี้พอหลังจากที่เราบริจาคโลหิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคน นะครับก็จะมาจับฉลาก ทุกคนได้รับรางวัลทางกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินเรามีของชำร่วยให้ทุกท่าน
เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนช่างแสนสุขและสุขใจสุขสันต์เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันทั่วโลกกล่าวขานน้ำใจคน
นะครับใครจะได้รางวัลใหญ่รางวัลเล็ก นะครับนอกจากนั้นก็จะมีอาหาร ครับข้าวกล่อง น้ำดื่ม นะครับเป็นการขอบคุณจากกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน
มีคนถามนะครับทำบุญได้อะไรครับ
ไทยหนูขอกราบไหว้คนไทยใจดี
ทำบุญได้พัดลมนะครับได้พัดลม
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 แล้วหนูขอชวนเชิญคนไทยทุกที่
ได้พัดลมนะครับปอนิ่มนะครับก็มอบพัดลมให้กับ ผู้บริจาคโลหิตวันนี้ครับถามนะครับทำบุญได้อะไรครับ
มาเถิดมาเถิดมาสิมาเถิดมาเถิดมาสิคนไทยใจดีบริจาคเลือดกันมาได้ทุกวันที่สภากาชาดไทย
อันนี้ทำบุญได้พัดลมนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณทาง คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะคะ ค่ะทางโครงการนี้และโรงพยาบาลสูงเนิน ทางพัฒนาชุมชนนะคะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่ม โรงเรียนนะคะโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ได้รับผู้ที่
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอชวนเชิญทุกท่านหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ เรามาร่วมจิตพร้อมใจร่วมจิตพร้อมใจ เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห้งเหือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาดไทย ภาคกลางใต้เหนืออีสานภาคกลางใต้เหนืออีสานแล้วไม่เคยทิ้งกันละใช่ไหมใช่ไหม
กำนันหล่าสนสูงเนินนะครับกับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันวันนี้บริจาคไหม
ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไร
ออกร่างกายยังไม่แข็งแรงนะครับเพราะว่าทำงานหนักครับ
ท่านมีกรุ๊ปเลือดอะไรบริจาคกันได้ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งปวงเลือดสีเดียวกัน เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนช่างแสนสุขล้นสุขใจสุขสันต์เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันทั่วโลกกล่าวขานน้ำใจคนไทยหนูขอกราบไหว้คนไทยใจ
วัดใหม่สันติ บ้านหรือวัด มากับผู้ใหญ่ใช่ไหม วัดใหม่สันตินะครับบ้านใหม่สันติ
ดี
แถวโคกสโหนมานะครับ
เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 แล้วหนูขอชวนเชิญคนไทยทุกที่มาเถิดมาเถิดมาสิมาเถิดมาเถิดมาสิคนไทยใจดีบริจาคเลือดกันมาได้ทุกวันที่สภากาชาด
สูงเนินบ้านฉันครับ ช่างภาพจิตอาสานะครับคุณกบคนธรรมดา คนสูงเนินบรรยากาศการบริจาคโลหิตอำเภอสูงเนินนะครับซึ่งชาวสูงเนินนะครับ ร่วมบริจาคโลหิตวันนี้นะครับถือว่าเป็นที่น่าชื่นใจนะครับการทำบุญของชาวอำเภอสูงเนินการบุญใหญ่ในการบริจาคโลหิตนะครับก็ร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะครับเป็นบรรยากาศดีๆนะครับ
พี่สน